มีความสุขมากๆนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรเสริมกำลังในทุกๆด้านค่ะ
ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรอาจารย์พ่ออย่างมากมายเลยค่ะ ส่งเสริมกำลังอาจารย์พ่อในงานรับใช้งานในที่การงานในทุกอย่าง
Happy Birthday ค่ะอาจารย์หมอ ขอให้อาจารย์มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอพระเจ้าเสริมกำลังเจิมอาจารย์ให้สูงขึ้นนะคะ สูงขึ้นข้างเดียวแล้วไม่ต่ำลงเกตแล้วก็พี่น้อง The Blessing Church ทุกคนรักและคิดถึงอาจารย์นะคะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
Hey, happy birthday, Pastor Lao. Hope you had a good day today. Bye.
Hi, Pastor Lao. This is Malia. I just want to say happy birthday.
Happy birthday, Pastor Lao.
Happy birthday.
สวัสดีครับอาจารย์หมอ Happy Birthday นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ
ขอให้มีความสุขสนุกสนุกสนุกทุกวันเลยนะคะ happy ทุกวันนะคะ เพราะว่าใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีนะคะ ถ้าอาจารย์ happy ทุกวันนะคะ ก็อาจารย์ก็จะสุขภาพดี เย้
สวัสดีครับ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์หมอ ผมและครอบครัวขออำนวยพระพรให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรง มีการเจิมที่สูงขึ้น และมีความโปรดปรานของพระเจ้า ขอให้พระองค์ทรงดูแลแนะนำอาจารย์ทุกๆวันนะครับ
ค่ะก็ Happy Birthday อาจารย์นะคะ ขอให้อาจารย์ได้รับความโปรดปรานและความรักของพระเจ้า และความสำเร็จในทุกๆด้านในชีวิตด้วยนะคะ ขอมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
Happy Birthday ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์หมอ Happy Birthday นะคะ อาจารย์ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆ ขอการทรงสถิต ขอการทรงนำขอการเจิมนั้นอยู่กับอาจารย์หมอตลอดไปนะคะ
Happy birthday, Pastor Varun. Thank you for so much for everything. Bless the happiness and to your family, to everybody.
สวัสดีค่ะ
เนื่องด้วยวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์หมอนะครับ พวกเราทั้ง 5 คนขออวยพรให้คุณหมอมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่เป็นคุณพ่อฝ่ายวิญญาณในการรับใช้ของพวกเราต่อไปนะครับ
อยากบอกคุณหมอว่าเรารักคุณหมอ ขอพระเจ้าเสริมกำลังคุณหมอและเทการโปรดปรานมาเหนือคุณหมอเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณหมอนะคะที่ดูแลลูกๆ แล้วก็เป็นกำลังใจดูแลในฝ่ายคำสอนแล้วก็ดูแลในฝ่ายวิญญาณ เป็นห่วงเราในคำอธิษฐานอยู่เสมอนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรแล้วก็ให้คุณหมอมีกำลังที่เข้มแข็งในการรับใช้พระเจ้าต่อไปอย่าท้อใจนะคะไม่ว่าจะต้องเผชิญอะไรก็พวกเราก็เป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมรับใช้ด้วยกันกับคุณหมอเสมอ
จะบอกอาจารย์ว่าก็ยิ่งอยู่ยิ่งมั่นใจนะคะว่าการมีคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายวิญญาณที่ดีนะคะ ก็เหมือนกับอยู่ในบ้านที่ปลอดภัยนะคะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อฝ่ายวิญญาณคนนี้ตลอดไปนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ พระเจ้าอวยพระพรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จากอาริโซนานะคะ
ขอพระเจ้าอวยพระพร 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 ขอพระเจ้าอวยพระพร
สุขสันต์วันเกิดค่ะอาจารย์วรุณค่ะ เราขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าประทานคุณพ่อฝ่ายวิญญาณให้กับพวกเรานะคะทำให้พวกเรานั้นเติบโตด้านวิญญาณ หลังจากที่เราฟังคำสอนของอาจารย์หมอนะคะ เราเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านอาจารย์นะคะ เราอยากจะอวยพระพรให้พระเจ้านั้นประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทั้งภายในสู่ภายนอกนะคะ ขอพระเจ้าเทการเจิมมากมายอย่างไม่มีขีดจำกัดมายังชีวิตของท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็ถ่ายเทมายังพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์วรุณ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พ่อหมอวรุณ เราปรารถนาในวันเกิดของท่านให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับอาจารย์ ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ในวันคล้ายวันเกิด ให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีการเจิมที่สูงขึ้น แล้วก็มีพระพรอย่างมากมายทั้งอาจารย์และครอบครัวครับ
Thank you, Pastor Lao, that for to be our Father spiritual, that all the thing that you are teaching us.
Thank you, Pastor Lao, for bringing the light into our life, and thank you for all your teaching.
Thank you, Pastor Lao, for bringing a fire of God to our family and to San Diego and to brother and sister. Thank you.
Yeah.
Thank you, Pastor Lao, for having us together as a family, bringing the fire of God into San Diego. We thank you.
Much longer.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Pastor Lao.
God bless
Happy birthday to you. God bless you.
สิ่งที่ลูกจะบอก ลูกรักคุณพ่อวรุณ